พี่ปกติก็ข่าวเยอะ แต่ว่า ไอ้นี่เมื่อวานเท่าแก่เขามีเขาเอง พี่ฟังเขาพูดเขามั่นใจไหม ไม่นะ เขาไม่เคยพูดอย่างนี้เลยมันรู้จักกัน
ชาชนพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านนะคะที่กำลังติดตามการถ่ายทอดสดผ่านเพจของพรรคเพื่อไทยอยู่ณขณะนี้แล้วก็สื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านค่ะ พรรคเพื่อไทยค่ะวันนี้นะคะเราเข้าใจดีถึงปัญหาและความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนค่ะ พรรคเพื่อไทยนำโดยท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและเลขาธิการพรรคท่านประเสริฐจันทรรวงทองค่ะ
เราพรรคเพื่อไทย ได้มีการปรับปรุงปรับโครงสร้างต่างๆ เพื่อให้เกิดความแข็งแกร่งของพรรคเพื่อไทยในอนาคตข้างหน้า ในการนี้ตามที่ท่านโฆษกได้กรุณาชี้แจงว่า เราได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการประสานงานพื้นที่ในเขตเลือกตั้งต่างๆ ทั่วประเทศนะฮะ ซึ่งในรายละเอียดเดี๋ยวท่านเลขาธิการพรรคจะได้กรุณาชี้แจงต่อสื่อมวลชนต่อไป คณะกรรมการชุดนี้ ข้าที่จะกราบเรียนว่า จะทำงานประสานงาน พัฒนาพื้นที่นะฮะในเขตเลือกตั้งต่างๆ
ผมเรียนว่าเพื่อให้สอดคล้องกับภารกิจที่ท่านหัวหน้าได้กล่าวในเบื้องต้น ในส่วนของรายละเอียดคำสั่งเรื่อง คณะกรรมการประสานพื้นที่เขตเลือกตั้ง หรือต่อไปนี้เราจะเรียกสั้นๆว่าคณะกรรมการประสานโซน นะครับ ประกอบไปด้วย ยี่สิบเอ็ด พื้นที่โซน ดังต่อไปนี้นะครับ โซนภาคเหนือ สองโซน โซนภาคอีสาน สี่โซน โซนภาคกลาง ห้าโซน โซนภาคกทม หกโซน และโซนภาคใต้ สี่โซน
ที่พรรคเพื่อไทยมีนโยบาย ส่งผู้สมัคร รับเลือกตั้ง เต็มพื้นที่ของประเทศ ถ้าลงได้สามร้อยห้าสิบ ก็ส่งสามร้อยห้าสิบคน ถ้าจำนวนคนไม่ถึง ก็ลดหย่อนผ่อนปลน พรรคมีนโยบายและตั้งใจ จะบริหารประเทศชาติ พรรคเดียว ถ้าเป็นไปได้ และขอยืนยัน ว่า พรรคไม่มีพรรคนอมินี ไม่มีพรรคเล็กพรรคน้อย ที่ส่งไปเอาแบงค์ร้อยไปแลกแบงค์พัน เอาแบงค์ห้าร้อยไปแลก แบงค์พันไม่มี มีแต่เพื่อไทย เท่านั้น อ้าวอันนี้ผมตอบได้ อย่าไปเอ่ยชื่อว่าใครลาออกไป แต่ใครที่ลาออกไปน่ะคือไม่ใช่พรรคเพื่อไทย ส่วนในความรู้สึกส่วนตัวความผูกพัน ยังมีกันอยู่บ้าง ไปทำกิจกรรม ถ้าไม่ผิดกฎระเบียบข้อบังคับ พรรคก็ไม่ตำหนิ แต่ในความเป็นจริงด้วยมารยาท ทางการเมืองเนี่ยออกไปแล้ว ต้องไม่มายุ่ง กับคนของพรรค เพราะออกไปแล้วยัง กลับมาไปไปมามาไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกไม่สง่างาม